กราบสวัสดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใสและท่านอาจารย์พีรวัฒน์ศรีสานนท์ และคุณครูรัตนาทุกท่านเจ้าค่ะ ดิฉันนางทองเพียรทิติรอน นักเรียนครูปีหนึ่ง อ่านและท่องจำ ส่งการบ้านครั้งที่ 25 เจ้าค่ะ พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 17 สุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายขันธวารวรรคหน้าที่ 53 หน้าที่ 80 ข้อที่ 105 ถึงข้อ 148 มัชฌิมปัณณาสอุปายวรรคที่ 1 พุทธสูตรว่าด้วยเหตุ ให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ข้อ 125 พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัด เพราะดับเพราะไม่ถือมั่นรูป หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับ เพราะไม่ถือมั่น เวทนา หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัดเพราะดับเพราะไม่ถือมั่นสัญญา หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับเพราะไม่ถือมั่น สังขาร หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับ เพราะไม่ถือมั่นวิญญาณ เทวดาและมนุษย์ ต่างพากัน เรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้นภิกษุผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา หลุดพ้นแล้วเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัด เพราะดับเพราะไม่ถือมั่นรูป หลุดพ้นแล้วเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับ เพราะไม่ถือมั่นเวทนา หลุดพ้นแล้วเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับ เพราะไม่ถือมั่นสัญญา หลุดพ้นแล้วเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ถือมั่นสังขาร หลุดพ้นแล้วเพราะเบื่อหน่ายเพราะคลายกำหนัดเพราะดับเพราะไม่ถือมั่นวิญญาณ เราเรียกว่าผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ